สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มที่เวลา 9 นาฬิกาท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมในภาคเช้า โดยประธาน กองบุญนะคะคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิริและครอบครัวพร้อมด้วยร้านเชควาน พิธีถวายกองบุญแสงสว่างประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัวกัลยาณมิตรทองสายราชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยำมิไทยพิธีถวายคิลานเภสัชโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปิยวรรณกัลยาณมิตรเคนเนสมาลินส์กัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์รุธิรศิริและครอบครัวพร้อมด้วยร้านเชควานส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์รุธิรศิริและครอบครัวพร้อมด้วยร้านเชควานค่ะ พร้อมกันนี้นะคะประธานและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ